สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน SaleBike Rama2 อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เวลานะครับผมก็ประมาณบ่ายสองโมงกว่านะครับ ปกติเวลานี้นะครับเราจะไม่สามารถถ่ายคลิปรีวิวได้นะครับ แต่วันนี้นะครับเราสามารถถ่ายได้แล้ว เมื่อเช้าเพิ่งจะจัดมาเลยนะครับผม ด้านข้างตัวนี้นะครับเพิ่งอัปเดตใหม่มาเลย เพื่อให้เราได้ถ่ายคลิปกันวันต่อวันนะครับ อัปเดตรถใหม่ๆนะครับ ตัวนี้จัดให้เลยแสงไม่มีเข้าแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ถามว่าเบอร์ติดต่อผมเบอร์อะไรเบอร์นี้เลยนะจ๊ะผม รับซื้อขายแลกเชิญนะครับรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะจ๊ะบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะพามาชมกับรถรุ่นอะไรนะจ๊ะผม สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมบีจากร้าน SaleBike Rama2 ครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านนะครับ วันนี้จะขออนุญาตเอาใจสาวกสาย big scooter กันนิดนึงจะพามาชมกับเจ้าตัวคันนี้เลยครับผม Yamaha XMAX สามร้อย นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าทุกคนที่ติดตามช่องเราอยู่สังเกตดีๆนะครับ ว่าช่องของเราแทบจะไม่เคยลงเจ้าคลิป XMAX สามร้อย เลยนะครับ เนื่องจากเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะขายดีมากนะครับ มาเท่าไหร่ไม่เคยพอนะครับผมเรียกว่าแทบจะไม่ทันได้ถ่ายคลิป ก็มีเจ้าของจับจองไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับเป็นเคสพิเศษครับขออนุญาตล็อกไว้ให้คันหนึ่งเลยเอาใจสาวกสาย YouTube ของเรากันนิดนึงนะครับจะพามาชมนะครับวิธีการทำงานต่างๆของตัวรถเปิดปิดกุญแจต่างๆรวมถึงการรีวิวตัวรถคันนี้ด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม โอเคนะครับผมหลายๆคนคงพร้อมที่ดูรีวิวตัวรถคันนี้กันแล้วนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับฝากไว้นิดนึงสำหรับใครนะครับผมที่ดูคลิปของพวกเราอยู่แล้วรู้สึกว่ามือว่าง ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับเห็นปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe ไหมครับผมฝากกดจิ้มหนึ่งทีเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูรีวิวตัวรถเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าทำไมตัวนี้ถึงฮิตติดลมบนคนถึงฮิตกันมากๆนะครับผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับผมตามกฎของทางร้านเรานะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคากันก่อนเลยเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจเลือกซื้อเจ้า Yamaha XMAX คันนี้ของเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ราคานะครับสำหรับเจ้าตัว Yamaha XMAX สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองตารางการผ่อนครับสามสิบหก เดือนนะครับงวดละ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับในส่วนของ สี่สิบแปด เดือนนะครับ สี่พันสองร้อยสิบห้า บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษให้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเหลือเพียงแค่ หกพัน บาทนะครับจบทุกขั้นตอน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถกันเต็มๆเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่ฟังราคากันไปเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกเลยมาดูในส่วนของตัวกุญแจก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้า Yamaha X-Max นะครับ กุญแจที่ให้มาจะเป็นกุญแจระบบ keyless นะครับผมตัวนี้นะครับควบคุมทั้งหมดของตัวรถโดยการเปิดสวิตช์กุญแจแค่ตัวเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเปิดเบาะเปิดฝาถังน้ำมันนะครับรวมถึงเปิดเก๊ะด้านหน้านะครับก็อยู่ควบคุมโดยการที่เป่ากุญแจด้านหน้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างดีกว่าว่าหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นยังไงนะครับและบอกอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า ของเรานะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับตัวนี้นะครับสภาพรถเดิมๆโรงงานนะครับไม่รู้จะมารีวิวอะไรเพราะฉะนั้นจะขออนุญาตอธิบายไปทีละขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการเปิดเก๊ะเปิดเบาะนะครับหรือสเปคต่างๆของตัวรถนะครับเจ้า Yamaha X-Max ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ถึง สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี นะครับแรงม้าสูงสุดที่ ยี่สิบแปด แรงม้านะครับนอกจากนี้นะครับตัวรถยังมาพร้อมกับระบบ Traction Control นะครับที่ควบคุมล้อหน้าและล้อหลังให้สัมพันธ์กัน ในส่วนตัวระบบ Traction Control นะครับตัวนี้เราสามารถเปิดปิดโดยการที่กดสวิตช์ฝั่งขวานะครับตัวนี้ที่ประกับด้านขวาเลยเมื่อถ้าต้องการปิด Traction Control นะครับให้เรากดค้างไว้นะครับ สัญลักษณ์ตัว Traction Control สีส้มด้านซ้ายจะเด้งขึ้นมานะครับและตรงหน้าจอที่เป็นดิจิตอลตรงกลางจะเด้งเป็นว่า ที ซี เอส Off นั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ยังบอกถึงวัดอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับนาฬิกาแล้วก็แบตเตอรี่ต่างๆของตัวรถกันด้วยนะครับโอเคครับก็เราดูในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับเจ้า Yamaha X-Max สามร้อยนะครับเห็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับน้ำหนักตัวรถไม่ได้เยอะนะครับน้ำหนักตัวรถนะครับรวมน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มถังและน้ำมันเครื่องแล้วนะครับหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมเท่านั้นเองตัวรถมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส หน้าหลังนะครับแต่ เอ บี เอส ตัวนี้ไม่สามารถเปิดและปิดได้นะครับมาดูในส่วนตัวสเปคล้อกันบ้างดีกว่าครับเริ่มต้นในส่วนตัวล้อหน้าก่อนเลยครับขอบล้อนะครับด้านหน้าจะเป็นขนาดขอบสิบห้านะครับไซส์ยางเดิมสเปคโรงงานนะครับจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับในส่วนของตัวยางหลังครับตัวนี้นะครับสเปคขอบล้อด้านหลังนะครับตัวนี้เดิมๆโรงงานจะอยู่ที่ขอบสิบสี่นะครับผมสเปคยางเดิมโรงงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับผมถ้าทุกท่านสังเกตดูนิดนึงนะครับเจ้า XMAX สามร้อย ของเราคันนี้นะครับยางหน้าหลังนะครับยังเหลือค่อนข้างอีกเยอะสามารถใช้ได้อีกยาวกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใต้เบาะกันบ้างดีกว่านะครับขออนุญาตเปิดเบาะกันนิดนึงนะครับวิธีการเปิดเบาะนะครับกดเข้าไปที่สวิตช์กุญแจนะครับบิดมาหนึ่งแก๊กนะครับให้กดคำว่าเซตนะครับฝั่งขวาตัวนี้นะครับเบาะจะเด้งขึ้นมานะครับตัวเบาะคันนี้นะครับ XMAX สามร้อย ผมบอกได้เลยว่าเบาะใหญ่มากๆนะครับสามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึงสองใบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวชิวหน้าและท่อกันบ้างดีกว่านะครับอย่างที่บอกไว้ว่าเจ้า XMAX สามร้อย คันนี้ของเรานะครับสเปคเดิมโรงงานนะครับชิวหน้าจะเป็นชิวหน้าขนาดใหญ่นะครับตัวนี้สามารถถอดปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนตัวท่อเป็นท่อเดิมโรงงานนะครับไม่เคยผ่าชุดข้างเดิมเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้านนอกดีกว่าพร้อม test ระบบต่างๆของตัวรถรวมถึงการทำงานของ Traction Control กันด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับโอเคครับผมมาด้านนอกแล้วครับเดี๋ยวมา test ระบบต่างๆของตัวรถรวมถึงฟังเสียงเครื่องยนต์และระบบการทำงานของ Traction Control กันดีกว่าครับขออนุญาตเปิดกุญแจกันนิดนึงนะครับ เมื่อทุกครั้งที่เราเปิดกุญแจขึ้นมานะครับในส่วนของตัวโหมด Traction Control จะอยู่ในโหมดของตัวโหมด On นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทกันเลย Traction Control นะครับจะทำหน้าที่ควบคุมล้อหน้าและล้อหลังให้สัมพันธ์กันนะครับเมื่อเราจอดตั้งขาตั้งคู่ล้อหน้าไม่ได้ทำการหมุนนะครับล้อหลังเมื่อเราเบิดบิดเร่งเครื่องยนต์นะครับ ล้อหลังจะทำการตัดรอบของเครื่องยนต์นะครับนี่คือการทำงานของระบบ Traction Control นะครับโอเคเดี๋ยวไปวนดูรอบคันกันดีกว่าพร้อม test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยววนดูรอบคันกันนะครับ ตัวรถนะครับอย่างที่แจ้งเลยว่าสีเดิมสวยใสสภาพเดิมสเปคโรงงานนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเงียบๆนะครับผม เดี๋ยวดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับ traction control นะครับอยู่ในโหมด on นะครับผมระบบไฟคันนี้ติดครบรอบคันนะครับ แต่แต่ทำงานปกติไฟสูงไฟต่ำนะครับเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับผมที่บอกไว้ว่าตัดรอบมันตัดรอบยังไงนะครับตัวนี้ traction control เปิดอยู่ขออนุญาตบิดนะครับ ตัว traction control จะทำงานตัดรอบของเครื่องยนต์นะครับเพื่อลดกำลังลงมาให้ล้อหลังและล้อหน้าสัมพันธ์กันนะครับ ระบบไฟติดครบครับไฟท้ายสวยมากๆมองเห็นสว่างชัดเจนนะครับตัวนี้สเปคเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ รถไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับระบบไฟติดครบรอบคัน ด้านหน้าหล่อไม่แพ้กันนะครับชิวหน้าตัวนี้สามารถปรับแต่งได้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้เลย ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับตัวนี้สว่างมากครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Yamaha XMAX สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนสามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ